ค่ะ วันนี้เรามาทำตำแตงปลาทับทิมทอดกรอบกินกันนะคะ เดี๋ยวตำพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆเลย ใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ บีบมะนาวเลยนะคะ ใส่เปลือกมะนาวไปด้วยจะได้หอมๆ ปลานิดนึงนะคะ เพราะน้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่แครอทลงไปนะคะ ใส่แตงลงไป ใส่มะเขือเทศนะคะ เราจะใส่ปลาที่เราทอดกรอบไว้นะคะ ลงไปเป็นปลาทับทิมทอดกรอบที่เราเลาะเอาแต่เนื้อ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรามาตักลงใส่จานนะคะ ตักใส่ถาดเลย ใส่ตัวปลาที่เราทอดกรอบไว้ เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงปลาทับทิมทอดกรอบมากินด้วยกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำ ข้าวจี่กินกันนะคะ อันนี้เราจะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่พริกไทย หอมๆ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรสค่ะ เราจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะผสมเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาจี่ในกระทะนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ กระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่อันนี้ข้าวลงไปเลย ข้าวลงไปจี่เลยนะคะ จี่ไฟอ่อนๆนะคะ เราจะจี่ให้ทั่วๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับ หอมมากเลย ก็เอาข้าวที่เราจี่ไว้ใส่จานเลยนะคะ หอมมากเลยเสร็จแล้วค่ะ ข้าวจี่กินกับตำแตงปลาทับทิมทอดกรอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันในช่องกินเที่ยวกะเกรซมากินตำแตงปลาทับทิมทอดกรอบกันค่ะ
ค่ะ หอมมากเลย
อืมข้าวจี่ด้วย
วันนี้มีข้าวจี่ด้วย
ค่ะ กินข้าวจี่กับปลา
พิซซ่า
พิซซ่าอีสาน
ทับทิม
พิซซ่าอีสาน
แซ่บ ลงมือกินด้วยกันค่ะโอ
เปิดพิซซ่าก่อน
้ ขออวดหน่อยขอบคุณค่ะ เนื้อปลาชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ
เนื้อปลาชิ้นใหญ่เลย
กับตำแตงแซ่บๆเข้ากันมาก อันนี้ราดหน้าพิซซ่า
<laughs> แซ่บๆนัวๆเลย
โอ้ย แถมมะนาวให้แม่
<laughs> ใส่เปลือกมะนาวกลมกล่อม ขอบคุณค่ะ
โอ
อืม
้
อร่อย
แค่ได้กินก็กลืนน้ำลายละ
<laughs> หอมมะนาวแซ่บ
ที่ถาม
หอมน้ำปลาร้าไหมมาก
ที่ถามคาดว่าเมื่อกี้
อ๋อ
สรุปว่าอร่อยแล้ว
สรุปแล้วใช่ไหม
แซ่บมาก
แซ่บแซ่บ
<laughs>
อืมพิซซ่าหัก
น้ำตำแตงเขาจะซึมเข้าไปในเนื้อปลาทอด
ฉ่ำเลย
ฉ่ำเลย
ข้าวจี่ อืม
ขอบคุณค่ะ
เนื้อปลาเจ้มจนมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวจี่สไตล์นี้ ใครที่ไม่มี ใครที่ไม่ได้ก่อไฟ เตาถ่านนะก็สามารถทำได้
อืม
อืม
จีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้
อืม
อร่อย
ทำง่าย
สำหรับผู้ที่ไม่ได้ก่อ เตาถ่าน อืม มีพื้นที่จำกัด
หอมความไอ้ควันไฟเหมือนกัน
อืม
แซ่บหลาย แซ่บนัวมาก
<laughs> แซ่บนัว
เนื้อปลามีรสชาติแซ่บ
<laughs> น้ำปลาร้าไหมนี่ตำอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่าง
หอมกรุ่นเนาะ สีส้มสีส้มแนะนำค่ะ
<laughs> เขากลมกล่อม ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าน้ำปลาร้าไม้เขาเค็มอยู่แล้ว
อ่า
ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่แล้ว
ปรุงกลมกล่อมแล้วมาเติมรสที่เราชอบนิดหน่อย
ใช่ อืม
ก็ปรุงมาแล้ว
ใช่
รสเขาจะเข้มข้น ถ้าคนที่ชอบแบบเค็มมากก็ใส่ได้แต่เรา
อืม
ไม่เค็มมาก
อืม
ก็จะเหยาะน้ำปลาไปน้อยเดียวเพราะน้ำปลาร้าเขาเค็มอยู่แล้ว
เท่านี้ก็นัวแล้ว
ใครอยากซดน้ำก็ตัด ไป
ปลาสดแล้วก็หอมปลาร้ามาก
อืม
อืม มะเขือเทศราชินีกรอบกรอบ
ใช่
พูดถึงอาหารตอนเป็นเด็ก ข้าวเหนียวปลาร้า
อ่า
จิ้ม
อืม
ทำเป็นร่องตรงกลางแล้วก็เอาปลาร้าใส่ แล้วก็ดึงข้าวเหนียวด้านข้างเนี่ยมาจิ้ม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 กิน
อื ม
จนหมดคำสุดท้ายก็วาบเลย
น่าแซ่บหลาย โอ้
<laughs> แต่ปลาร้าปลาปลาร้าปลาซิว
คำสุดท้ายกวาดเรียบ
ปลา
อืม
อืม
ปลาซิวตัวเล็กๆไง
ปลาซิวมันจะอร่อยหรือปะเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ปลาร้าปลาซิวตัวเล็ก
อืม
ๆนี่ครับแต่ว่า <coughs> ใครจะกิน ปลาสร้อยอะ ปลาสร้อยมันจะตัวใหญ่ขึ้น
อืม
อืม
อีสานเรียกปลาขาว
อื
เอามาทำปลาร้านี่เนื้อข้างในเขาจะแดงๆ
ม อื
หอมอร่อย
อืม
ม
ฉีกได้
ตัวน้อยทำเป็นปลาร้าแซ่บคัก
พูดถึง คนเขาจะนิยมปลากระดี
อืมใช่
กับปลาสร้อยสองอย่าง
ใช่ อืม
อืม
ปลากระดีเนื้อเขาจะ ละเอียดนุ่ม
อืม
แต่ปลาสร้อยเนื้อเขาจะซุยๆเป็นทราย
อืม
อร่อยหอม
อืมใช่ปลาร้าปลากระดีจะอร่อย
ใช่
ต่างจังหวัดเขาจะทำเป็นปลากระดีมั่งปลาสร้อยมั่งเนาะ อร่อย
ใช่
อืม
อืมแตงกรอบดีจังนะ
แต่ชอบที่สุดคือ ปลาร้าปลาสร้อย
อืม หากินยากด้วยน้องไม่ค่อยเห็น
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะอะเนาะ
อืม
อีสานเรียกปลาขาว ถ้าใครไม่กินปลาก็ เอากุ้งกุ้งฝอยมาทำก็ได้
อื
เป็นกุ้งจ่อม
ม อืมอืม
ก็อร่อยดี
แบบเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็กินกับเครื่อง
เปรี้ยวๆเค็มๆจิ้มข้าวเหนียวจิ้มเครื่องเยอะๆกินกับผักสด
อืม จำข้าวเหนียววาบเลย ข้าวเหนียวร้อนๆนะปั้นจิ้มโป๊ะเออ เมนูนี้แซ่บมากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามช่องกินเที่ยวกะเกรซฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ